ของวุ้นก็อยู่ตรงหน้าวุ้นเลยนี่คือ SEWA ซึ่งพวกเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าพออายุมากขึ้นใช่ไหมสามสิบ กว่าจะ สี่สิบ แล้วเนี่ยแน่นอนว่าผิวเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆทั้งตามวัยแล้วก็ตามสิ่งแวดล้อมพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยน้ำในผิวมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะมีริ้วรอยเกิดขึ้นมีฝ้าเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยวุ้นมาตลอดเลย ที่ทำให้ทุกคนทักว่าอ่าอย่างหน้าเด็กอยู่นะอายุเท่านี้แล้วทำไมยังหน้าเด็กอยู่ ก็คือตัวนี้เนี่ยแหละที่จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้น SEWA INSAM ESSENCE ขวดนี้นะคะเป็นน้ำโสมซึ่งเป็น first care หลังจากเราล้างหน้าเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกเพื่อเป็นตัวเปิดผิว เพราะหลังจากนี้เราต้องใช้ครีมบำรุงอะไรต่างๆ มากมาย ตัวนี้เนี่ยก็จะรับสารอาหารต่างๆ ให้เพิ่มขึ้นให้มีประสิทธิภาพ ซึ่ง SEWA ขวดนี้เนี่ยเป็นโสมที่ปลูกที่เกาหลี เขาก็วิจัยออกมานะคะว่านี่คือโสมออร์แกนิก เป็นโสม หก ปี คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเนี้ยจะบอกว่าเป็นตัวที่แบบเป็น hero product เลย คือขายดีมาก แล้วก็เป็นตัวแรกที่เราเปิดตัวเลย
อืมไม่ผิดคือหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้แบบพวกคลุงครีมอะไรก่อนหน้านี้ก็คือมันอาจจะทำงานไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ขอ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเปิดผิวซะก่อน
ใช่ ก็โปะเข้าไปก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากให้ได้มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ เราต้องทำการเปิดประตูให้ผิวก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เปิด
อืม
แล้วมันเหมาะมากๆเลยกับคนที่ไปเลเซอร์บ่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทุกคนแบบเลเซอร์หน้าทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย ซึ่งเลเซอร์เหล่านั้นเนี่ยทำให้ผิวร้อนใช่ไหมคะใช่
ผมก็งงมดดำทำไมทำไอ้เลเซอร์บ่อยจังบอก
เออ
มีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับ
ก่อนทำคือนางจะพอกเลยโปะเข้าไป
ใช่